ในโลกของ Wall Street ที่ทุกอย่างดูเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยตัวเลข คุณเคยสงสัยไหมครับว่า มันมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ไม่ได้วัดแค่ราคา แต่มันใช้วัดชีพจรของตลาดทั้งหมดเลย มันคือเครื่องมือที่สามารถบอกเราได้ครับว่านักลงทุนทั้งโลก ตอนนี้กำลังรู้สึกอย่างไร กลัวหรือว่ากล้ากันแน่ แล้วถ้าผมบอกว่า เราสามารถวัดอารมณ์ความกลัวของคนทั้งตลาด ออกมาเป็นตัวเลขตัวเดียวบนหน้าปัดได้ล่ะครับ มันจะสุดยอดแค่ไหน วันนี้แหละครับ เราจะมาไขคำตอบนี้กัน และนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ ดูนี่สิครับ ตัวเลขล่าสุดเลย ดัชนีที่ว่าเนี่ย Fear and Greed Index ตอนนี้ดิ่งลงไปอยู่ที่เลข สิบเอ็ด เท่านั้น อยู่ในโซนที่เรียกว่ากลัวสุดขีดเลยทีเดียว นี่คือสถานการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นในตลาด เดี๋ยวนี้เลยครับ เอาละครับ ในเมื่อเกริ่นมาสักขนาดนี้แล้ว เรามาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งไปเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าเครื่องมือวัดอารมณ์ของ Wall Street เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ตัวแรกที่เราจะคุยกันเลยนะครับ ก็คือ VIX หรือชื่อเต็มๆของมันก็คือ CBOE Volatility Index แต่ไม่ต้องจำยาวๆก็ได้ครับ เอาเป็นว่ามันคือดัชนีที่ใช้วัดการคาดการณ์ความผันผวนของตลาดล่วงหน้าไปอีก สามสิบ วัน โดยเขาไปดูจากราคาออปชันของดัชนี S&P ห้าร้อย นั่นเอง นี่แหละครับที่เขาเรียกกันติดปากว่าดัชนีความกลัวตัวจริงเสียงจริง เอ๊ะแล้วมันต่างจาก Fear and Greed Index ที่เราเห็นตอนแรกยังไงล่ะ อ่ะ ลองนึกภาพตามผมง่ายๆแบบนี้นะครับ VIX เนี่ยมันเหมือนกับพยากรณ์อากาศครับ คือบอกเราว่า เฮ้ย พายุอาจจะกำลังมานะ แต่ไม่ได้บอกเป๊ะๆว่ามันจะพัดไปทางไหน ส่วนเจ้า Fear and Greed Index เนี่ย มันเหมือนมาตรวัดความเร็วบนรถของเราเลยครับ มันบอกเราณวินาทีนี้เลยว่าตลาดกำลังเหยียบมิดไมล์ทางอารมณ์อยู่หรือเปล่า แน่นอนว่าเครื่องมือที่มันทรงพลังขนาดเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมีstory มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาย้อนอดีตไปดูกันครับว่าใครกันนะที่คิดค้นเจ้า VIX นี้ขึ้นมา เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ เป็นแค่ไอเดียในกระดาษก่อน จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ตลาด CBOE ก็เอาไอเดียนี้มาทำให้เป็นจริง เปิดตัว VIX ครั้งแรกเลย ตอนนั้นยังอิงกับ S&P ร้อยอยู่ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือปี สองพันสาม ครับ ที่เขาอัปเกรดใหม่หมด ให้มาใช้อ้างอิงกับ S&P ห้าร้อย ที่มันกว้างกว่า และนั่นแหละครับ มันก็กลายเป็นมาตรฐานที่คนทั้งโลกใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้เลย โอเค มาถึงไฮไลท์แล้วครับ คำถามที่หลายคนคงอยากรู้ ไอ้ตัวเลข VIX ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันคำนวณมาจากไหน มันมีสูตรลับอะไรเบื้องหลังหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสนี้กันแบบเอาให้เข้าใจง่ายที่สุดเลย จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ มันมีแค่ สาม สเต็ปหลัก ๆ สเต็ปแรกเลยนะ เขาจะไปเลือกดูสัญญาออปชันของ S&P ห้าร้อย ที่มันใกล้ ๆ จะหมดอายุนี่แหละ จากนั้นสเต็ปที่ สอง เขาก็จะเอาราคาของออปชันทั้งฝั่งที่คนมองว่าจะขึ้น หรือที่เรียกว่า calls กับฝั่งที่คนมองว่าจะลงหรือ put มาเข้าสูตรคำนวณ เพื่อดูว่าคนในตลาดโดยรวมเนี่ยคาดว่ามันจะเหวี่ยงแรงแค่ไหน และสุดท้ายสเต็ปที่ สาม เขาก็แปลงผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นตัวเลขตัวเดียว ก็คือค่า VIX ที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ มันมีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ เขาบอกว่าให้เราคิดซะว่า VIX เนี่ยมันคือราคาของประกันสำหรับพอร์ตลงทุนของเรา ลองคิดดูสิครับ เวลาที่ค่าเบี้ยประกันมันแพงขึ้นมากๆเนี่ย มันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าคนส่วนใหญ่กำลังรู้สึกว่า เฮ้ย มันกำลังจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ เพราะฉะนั้น VIX ที่พุ่งสูงปรี๊ดก็หมายความว่าคนกำลังแห่กันไปซื้อประกัน ยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นเองครับ เอาล่ะ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร มันทำงานยังไง ทีนี้มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลย แล้วเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยจะเอา VIX มาใช้อ่านเกมตลาดได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ หัวใจของมันเลยนะครับจำง่ายๆแบบนี้เลย ถ้า VIX สูง แปลว่าคนในตลาดกำลังกลัวมาก แต่ถ้า VIX ต่ำก็แปลว่าคนในตลาดกำลังชิลกำลังชะล่าใจมาก และ keyword สำคัญเลยคือ โดยปกติแล้วมันจะวิ่งสวนทางกับตลาดเสมอ แต่ช้าก่อนครับ มีข้อควรระวังตัวโตๆเลยนะ อย่างแรกเลย VIX ไม่ได้บอกทิศทางตลาดนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะขึ้น หรือจะลง มันบอกแค่ว่าน่าจะเหวี่ยงแรงแค่ไหน แล้วมันก็เป็นแค่มุมมองระยะสั้นๆ แค่ สามสิบ วันเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดเลย อย่าเข้าใจผิดว่า VIX สูงปุ๊บ แปลว่าเป็นสัญญาณซื้อทันทีนะครับ ไม่ใช่เลย เราต้องดูปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วยเสมอ เอาละครับ หลังจากเข้าใจทฤษฎีกันไปแล้ว เรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันดีกว่า คำถามก็คือ แล้ววินาทีนี้ ตอนนี้เลยเนี่ย ตลาดกำลังกลัวกันอยู่เบอร์ไหนกันแน่ ดูจากภาพนี้ก็จะเห็นชัดเลยครับ ตอนนี้ดัชนี Fear and Greed อยู่แค่ สิบเอ็ด เท่านั้นเอง โอ้โห ถ้าเทียบกับจุดกึ่งกลางที่ ห้าสิบ หรือโซนโลภสุดๆ ที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ย ถือว่าห่างไกลกันคนละโลกเลยครับ แบบนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ตอนนี้ตลาดอยู่ในโหมดกลัวสุดขีดครับผม แล้วทำไมจู่ๆตลาดถึงได้กลัวกันขนาดนี้ล่ะ คือมันมีหลายเรื่องเข้ามาพร้อมๆกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทขายแบบถล่มทลายทั้งในตลาดคริปโต แล้วก็หุ้นกลุ่มเทคโนโลยี พวกนักลงทุนรายใหญ่ที่ถือยาวๆ ก็เริ่มขายของออกมา สถาบันการเงินก็ดูเหมือนจะสนใจน้อยลง เงินไหลออกจาก อี ที เอฟ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ยในอนาคตอีก โอ้โห เรียกว่าปัจจัยลบมันรุมเร้าเข้ามาทุกทางเลยครับ พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดแล้วล่ะครับว่า แล้วก้าวต่อไปของเรา การเทรดครั้งต่อไปของเรา เราจะวางแผนรับมือกับมันยังไงดี เพราะข้อมูลก็เปรียบเสมือนอาวุธที่ดีที่สุดของเราในสนามรบนี้ใช่ไหมครับ ในเมื่อตอนนี้เราพอจะอ่านอารมณ์ของตลาดออกแล้วคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเราล่ะ พร้อมที่จะลงสนามไปเจอกับความผันผวนที่รออยู่ข้างหน้าแล้วหรือยัง และถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตอารมณ์ตลาดแบบนี้ อยากจะก้าวนำคนอื่นอยู่เสมอ แน่นอนว่าการมีข้อมูลที่สดใหม่ทุกวัน มีบทวิเคราะห์ดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มีรออยู่ในรายการ Sep Khao Kon Trade Hoon America ของเราแล้วครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ด ๆ ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเฉียบคมขึ้นไปอีก อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ